สำหรับวันนี้นะครับในช่วงเช้าที่ผมบันทึกอยู่ครับเป็นวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับซึ่งเราเจอเหตุการณ์ว่าตลาดหุ้นตกลงไปนะครับทั้งตลาดหุ้นไทยและต่างประเทศนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเรื่องนี้เราเคยพูดกันมาหลายครั้งแล้วนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อน่าแปลกใจนะครับทั้งๆที่วันนี้ก็มีข่าวดีนะครับต้องบอกก่อนว่าทางอาหารและยานะครับของสหรัฐอเมริกาก็กำลังจะอนุมัติให้ทางไฟเซอร์นะครับที่เป็นผลิตวัคซีนชื่อดังเนี่ย ฉีดวัคซีนของไบโอเทคนะครับทั้งสองทั้งสองบริษัทนะครับก็อยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐเหมือนกันคนหนึงอยู่นิวยอร์กคนหนึงอยู่ฝั่ง NASDAQ นะครับให้กับเด็กอายุ สิบสองถึงสิบห้า เพื่อให้สามารถไปโรงเรียนได้นะครับทั้งๆที่เป็นเหตุการณ์ที่ดีแต่ทำไมตลาดหุ้นฝั่งประเทศไทยถึงตกลงนะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับเรื่องหนึ่งเราเคยพูดกันมานานแล้วว่าเกี่ยวกับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อนะครับ อัตราเงินเฟ้อคืออะไรนะครับอัตราเงินเฟ้อก็คือปริมาณเงินที่มันเพิ่มขึ้นในขณะที่ราคาสินค้าโทษทีครับราคาสินค้าที่มันปรับตัวขึ้นในขณะที่ได้ของปริมาณเท่าเดิมเช่นเราเคยซื้อก๋วยเตี๋ยวจานหนึ่งสามสิบห้าบาทผ่านไปประมาณสักหกเดือนราคาก๋วยเตี๋ยวขึ้นเป็นสี่สิบบาทจะเห็นว่าปริมาณก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเท่าเดิมปริมาณน้ำเท่าเดิมแต่ว่ามูลค่าของเงินเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทีนี้ต้องมาพูดทำความเข้าใจกับอัตราเงินเฟ้อก่อนครับว่ามันเกิดได้อย่างไร สาเหตุหลักๆนะครับมันเกิดจากว่าหนึ่งเนื่องจากของชิ้นนั้นนะครับอาจจะมีความต้องการหรือว่าของเนี่ยมีแรงต้องการสูงมากแล้วก็ผลิตออกมาไม่ทันแล้วความต้องการดีมานี่เยอะนะครับทำให้คนต้องการเยอะมากต่อให้ของแพงขึ้นเขาก็ซื้อนะครับอันนี้จะเกิดในช่วงที่อาจจะมีการขาดแคลนเรื่องของนะครับสองก็คือพอของมีต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าโภคภัณฑ์ต่างๆหรือค่าพลังงานค่าระวางเรือต่างๆเพิ่มขึ้นในการขนส่งสินค้าการนำเข้าประเทศต่างๆเนี่ยพอต้นทุนตรงนี้สูงขึ้นสิ่งที่มันตามมาก็คือว่า ต้นทุนของสินค้าสูงขึ้นก็ต้องปรับตัวให้ราคาสินค้านั้นสูงขึ้นด้วยนั่นก็คือเท่ากับว่าเมื่อก่อนเรามีเงินร้อยหนึ่งเราจะสามารถไปซื้อของได้ในปริมาณเท่านี้แต่พอต้นทุนสูงขึ้นทางผู้ผลิตผู้จำหน่ายเขาก็ต้องทำให้ราคามันสูงขึ้นด้วยนะครับนั่นก็ทำให้ราคาเงินค่าเงินเนี่ยมันก็เลยสูงขึ้นเฟ้อตาม กลไกของการตลาดด้วยนะครับอันที่สามก็คือแน่นอนนะครับอาจจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาด้วยพอคนรู้ว่าราคาสูงขึ้นมีการปรับราคาของมากขึ้นตัวเองก็ปรับบ้างทั้งที่บางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้กระทบเลยก็ได้นะครับเช่นเวลาสังเกตง่ายๆทำไมเวลาน้ำมันขึ้นแล้ว ผู้ขนส่งรถถึงปรับราคาน้ำมันขึ้นด้วยทั้งที่บางทีเนี่ยอาจจะเป็นแค่การปรับขึ้นชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับหรือราคาไข่ไก่ขึ้นแล้วคนทำอาหารก็บอกว่าราคาไข่ไก่ขึ้นในขณะที่สต็อกยังอยู่ก็ปรับราคาเร่งขึ้นชั่วคราวเป็นสำรองนี้ก็เลยเป็นเรื่องของจิตวิทยาการทำงานการขายของด้วยก็ได้นะครับทีนี้ถามว่าเอ๊ะแล้วอัตราเงินเฟ้อนี้นะครับเขาวัด กันด้วยอะไร เขาไม่ได้พูดกันลอยๆนะครับ ในทั่วไปเขาจะใช้ดัชนีตัวหนึ่งชื่อว่า CPI นะครับ ย่อมาจาก Consumer Price Index นะครับ หรือค่าการวัดดัชนีของ การซื้อราคาสินค้านั่นเองนะครับ เขาจะวัดจากอะไรนะครับ เขาจะวัดจากเบสฐานของปีนั้นๆ เช่น ปีที่แล้วในเดือนนี้นะครับ ในเดือนเมษายนเนี่ยในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเราซื้อสินค้าตัวนี้นะครับ เป็นราคาเท่านี้ แล้วมาปีนี้นะครับ เดือนพฤษภาคมในวันเดียวกัน สินค้าตัวนี้มีการปรับขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับ โดยค่า CPI นะครับ เวลาที่เขาใช้วัดนะครับ เขาจะปรับ ไปตาม กลุ่มคนนะครับ ไม่ได้ใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับ ถ้าผมพูดคร่าวๆเขาก็จะแบ่งเป็นประมาณ สามสี่ กลุ่มนะครับ คือกลุ่มของ วัดของกลุ่มของคนในเมืองนะครับ รายได้น้อย คนในเมืองรายได้สูงนะครับ แล้วก็ กลุ่มของคนชนบทนะครับ กลุ่มของ ทั่วไปนะครับ หรือพื้นฐาน ซึ่งกลุ่มนี้ก็อาจจะตัดในส่วนที่เป็นพลังงานและอาหารออก หรือว่าจะเป็นส่วนของการวัดระดับจังหวัดนะครับ ก็เขาจะมีเกณฑ์ของเขา คือไม่ได้ไม่ได้เอามาตรฐานเดียวกันวัดทั้งหมด เช่น กลุ่มของชนบทก็คืออาจจะมีรายได้ตั้งแต่ สามพัน บาทถึง หกหมื่น บาท ต่อครัวเรือนนะครับ ต่อครัวเรือน ซึ่งครัวเรือนนึงอาจจะมี สมาชิก สองถึงหก คนนะครับ อาจจะมีสมาชิกเยอะหน่อย ส่วนคนที่วัดกลุ่มรายได้น้อยในเมืองนะครับ ก็อาจจะมีรายได้ประมาณสัก สามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ มีสมาชิก หนึ่งถึงห้า คน อันนี้เขาก็จะแบ่งการวัด ทีนี้เมื่อวัดเสร็จออกมานะครับ เมื่อเช้านี้นะครับ ก็ทางอเมริกาเขาประกาศออกมาว่าของเขาเนี่ยมีอัตรา CPI อยู่ที่ประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่าเดิมที่เขาคาดการไว้อยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถามว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ แน่นอนนะครับ ก็มีความตระหนกเกิดขึ้นว่า ค่าต่างๆจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าค่า CPI เนี่ยเวลาเราวัดเขาวัดออกมาเนี่ยเขาจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ค่า consumer price product หรือค่าการปรับตัวของราคาสินค้าเนี่ยนะครับ หลักๆก็แน่นอนนะครับ ก็มาวัดสัญญาณเงินเฟ้อว่าเกิดขึ้นในระบบจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่คุยกันลอยๆว่าเงินเฟ้อแต่ไม่มีตัววัดได้ อันนี้ก็เอาตัว CPI นี่แหละมาทำการวัดนะครับ อันที่สองก็อาจจะเป็นหนึ่งเรื่องของการ strategy ในการวางแผนกลไกทางการตลาด เช่น การใช้เครื่องมือทางการเงินไม่ว่าทางการเงินหรือทางการคลังนะครับ เข้ามาว่าอาจจะต้องระดมเงินทุนเข้าไป หรืออาจจะต้องปล่อยเงินให้ฝั่งของประชาชน หรือว่าอาจจะขึ้นภาษีขึ้นดอกเบี้ยนะครับ หรือขึ้นภาษีต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่จะเอามาการเลือกใช้ กลไกทางการตลาดในประเทศแต่ละประเทศนะครับ อันที่สามก็แน่นอนนะครับ ก็เอามาทำการปรับค่าจ้างขั้นต่ำปรับฐานเงินเดือนต่างๆนะครับ ส่วนที่สี่ที่สำคัญมากเลยก็คืออาจจะมาปรับเรื่องเกี่ยวกับค่าของก่อสร้าง รวมถึงตัวต่างๆที่เป็นสัญญาระยะยาวนะครับ เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็อันนี้นะค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดมีเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น การปรับมูลค่าของสินทรัพย์ทางด้านก่อสร้างเห็นไหมครับ ตอนแรกเคยดีลกันที่ราคาเงินเฟ้อเท่านี้ มูลค่าของเท่านี้ แต่เราก็ต้องเข้าใจสมมุติว่าค่าอิฐหินปูนทรายต่างๆมันขึ้นเขาประมูลงานมาได้เนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะคุ้มกับต้นทุนที่เขาจะต้องไปซื้ออิฐซื้อปูนนั่นแหละครับ พอมันเป็นเส้นนี้จะเห็นว่า ค่าต้นทุนต่างๆมันเพิ่มขึ้นพอมันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้นะครับตลาดหุ้นก็แน่นอนนะครับตลาดหุ้นเราพึ่งอยู่กับทาง business หรือทางธุรกิจถ้าต้นทุนของบริษัทที่อยู่ในตลาดเพิ่มขึ้นกำไรก็จะลดลงนะครับอย่างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยพอกำไรลดลงกำไรต่อหุ้นลดลงนะครับถึงแม้อาจจะได้รายได้เท่าเดิมฟังนะครับรายได้เท่าเดิม นะครับแต่กำไรลดลงเพราะอะไรเราได้เท่านี้แต่ต้นทุนของคุณสูงขึ้นมานะครับกำไรคุณก็จะลดลงทำให้ค่า อี พี เอส ต่างๆของคุณมันก็จะลดลงไปด้วยนั่นเองนะครับนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมพอเกิดภาวะเงินเฟ้อแล้วตลาดหุ้นถึงมีอาการตกใจแล้วก็ ค่อนข้างเซนซิทีฟออกมาอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ย อัตราเราเจอปัจจัยหลายอย่างในช่วงนี้นะครับอย่างเช่นที่ผมบอกไปนะครับเกี่ยวกับค่าของเงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะเกิดจากว่าต้นทุนสูงขึ้นเพราะอะไรจากก่อนหน้านี้เราก็เจอเรื่องเกี่ยวกับค่าระวังเรือที่แพงขึ้นเราเจอเหตุการณ์คลองสุเอซที่ปิดแล้วไปไม่ได้ ทำให้การขนส่งทางเรือเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะครับค่าระวังเรือก็คือค่าที่เป็นเหมือนค่าใช้จ่ายในการที่ขนส่งทางเรือพอค่าระวังเรือสูงขึ้นการขนส่ง Import Export ต่างประเทศเนี่ยก็ทำได้น้อยลงและทำให้ลำบากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับมาบอกว่าเอ๊ะเวลาเขาพูดถึงค่าเงินเฟ้อแล้วมันกระทบอะไรกับชีวิตจริงๆต้องบอกก่อนนะครับในเรื่องของ ปัจจัยต่างๆเกี่ยวกับในตลาดนะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจอันนี้มันค่อนข้างจะอยู่ใกล้ตัวเรามากนะครับใกล้ตัวเราจนเราบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่รู้เลยนะครับเพราะอะไรครับเงินเฟ้อปุ๊บวันหนึ่งเราเดินออกไปซื้อของเซเว่นเราจะเห็นเลยนะครับโทษทีครับไม่ใช่เซเว่นร้านเดียวนะครับ retail หลายๆร้านรวมถึงคุณป้าขายข้าวแกงหน้าปากซอยบ้านเรานะครับคนส่งของนะครับขายแก๊สซื้อต่างๆเนี่ยเขาอาจจะต้องปรับราคาที่มันสูงขึ้นนั่นเองในขณะที่ถ้าเกิดฐานเงินเดือนเราหรือรายได้เรายังเท่าเดิมอยู่แน่นอนมันก็ส่งผลกับเงินในกระเป๋าของคุณได้นั่นเอง ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมนิษณาถ กลิ่นทองคำ